สวัสดีครับ นี่เป็นการเปิดเตา ของการทดลองการเผาครั้งที่ 10 นะครับ หลังจากที่ ย้ายเตามาจากใต้ต้นมะม่วงนะครับ แล้วก็มีการเปลี่ยนแปลงสำคัญสำคัญ 3 จุดนะครับ อันแรกก็คือเอียงถัง ให้น้ำลาดเอียงลงไปประมาณ 10 องศานะครับ อันที่ 2 ก็คือเปลี่ยนปล่อง จาก 3 นิ้วเป็น 4 นิ้วนะครับ หรือเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 10 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็ อันที่ 3 ก็คือเผาครั้งนี้ไม่ใช้ตะแกรงแล้วนะครับ ก็คือไม่มีกระดูกงูละเป็นการตั้งเลยนะครับ เป็นการตั้งฟืนเลย สิ่งที่ผมเห็นตอนนี้ก็คือ ลักษณะของถ่านที่ได้เนี่ยจะแตกต่างจาก 2-3 ครั้งที่ผ่านมา เพราะว่า 2-3 ครั้งที่ผ่านมาเนี่ย ไอ้ตรงข้างหน้าใกล้ใกล้ช่องรับความร้อนเนี่ยมันจะเป็นขี้เถ้าหมดเลยนะครับ มันจะเหลือเฉพาะด้านส่วน ใกล้ๆไอ้ตรงปล่อง แต่ว่าครั้งนี้ดูเหมือนจะกระจายกระจาย เดี๋ยวผมเอาถ่านขึ้นมาก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยมาเช็คความต้านทานกันนะครับ ครับ รู้สึก สังเกตได้ว่าปริมาณถ่านได้มากกว่าเดิมเยอะ แล้วก็มีข้อแตกต่าง ที่สำคัญอย่างหนึ่งที่ผมสังเกตพบนะครับ ก็คือว่าจากเตาเดิมที่ไม่ได้เอียงนะครับ แต่เตานี้เนี่ยได้เอียงฝั่งหัวเนี่ยขึ้นประมาณ 10 องศา อาจจะมากกว่า 10 องศานะครับ เพราะว่า ดูตรงช่องรับอากาศเนี่ย ช่องรับอากาศเห็นไหมครับนี่ ขอบตัวเนี้ยถ้าวัดมาเนี่ยมันน่าจะตรง เนี่ยพอดีเลย แสดงว่ามันเอียง น่าจะประมาณ 10 หรือ 15 องศาประมาณนี้ สิ่งที่แตกต่างเห็นได้ชัดก็คือว่าโดยปกติที่ผ่านมาเนี่ย ฝั่งใกล้ๆเนี่ยจะเป็นขี้เถ้าหมดเลยนะครับ มันจะเหลือผมจะได้ถ่านอยู่กองตรงเนี้ยอยู่ใกล้ๆปล่อง แต่ว่าอย่าลืมนะครับว่าครั้งที่ผ่านมานะผมใส่กระดูกงู <laughs> ครั้งนี้ผมไม่ได้ใส่กระดูกงูนะครับ หมายความว่ากระดูกงูก็คือตะแกรงครับตะแกรงขึ้นมาประมาณสัก 5 เซนไม่ถึง 10 เซนประมาณนั้นนะครับ แต่ครั้งนี้ไม่ได้ใส่ผมตั้งฟืนเลยนะครับ ส่วนด้านหน้าเนี่ยก็แตกต่างไปปกติแล้วรูปพรรณสันฐานของถ่านด้านหน้าเนี่ยผมจะได้สวยกว่าดีกว่า ที่ผ่านมานะครับ แต่พอย้ายเตามาแล้วผมเอียงเตาเนี่ย ปรากฏว่า ถ่านที่มีรูปพรรณดีกว่า หมายถึงว่าคงรูปได้ดีกว่าก็คือ ถ่านที่อยู่ตรงชิด ตรงนี้นะครับ จุดเนี้ย ก็คงเป็นเพราะความร้อนมานี่แล้วก็ลงตรงนู้นออกซิเจนไหลมานี่ลงตรงนี้นี่เลยนะครับ เพราะตรงบริเวณนี้ก็เลยกลายเป็น จุดที่ ถ่านค่อนข้างแตกนะครับ ไม่ว่าจะชิ้นใหญ่ยังไงแตกไม้ดิบก็แตกหมดเลยนะครับ มีลักษณะที่ออกมาเป็นลำบ้างเล็กน้อยนะครับ ตรงใกล้ๆ แต่ว่าก็เปราะแตกอยู่ดี ครับ โอเคเดี๋ยวผมไปเอา มัลติมิเตอร์มาวัดความต้านทานนะครับก่อนจะจบคลิป ครับเดี๋ยวลองมาสุ่มดูเมื่อกี้ผมก็สุ่มแล้วล่ะครับก็ความต้านทานโดยรวมก็ ต่ำกว่า100โอห์มทุกชิ้นนะครับแต่ว่า มันก็มีบางชิ้นที่เป็น10โอห์มนะครับหลายชิ้นก็ต่ำกว่า10โอห์ม แต่ก็ต้องกดลงไปลึกแน่นๆให้เข้าไปจมเข้าไปในความหนาแน่นของตัวถ่านนะครับ ยกตัวอย่างผมจิ้มไป5โอห์ม7โอห์ม4โอห์ม3โอห์มถ้ากดลึกๆลงไปก็2กว่า5โอห์ม6โอห์ม5โอห์ม6โอห์ม โอ้โอ้ โอ้มีบางชิ้นไม่ขึ้นครับ ผมจำได้ว่า คำว่าไม่ขึ้นเนี่ยคือมันมากกว่า200โอห์มนะครับเดี๋ยวผมปรับขึ้นไป ชิ้นนี้นะครับ อยู่ที่200กว่าโอห์มนะครับเนี่ย200กว่าโอห์มชิ้นนี้ ครับแตกออกมาจากชิ้นนี้ชิ้นนี้นี่อยู่ตรงขอบตรงนี้ครับ ตรงมุมอับที่ผมบอกว่ารูปพรรณสันฐานดีเนี่ย นะครับเดี๋ยวลองดูอีกสักชิ้น2ชิ้นรูปที่สวยๆไอ้ที่รูปพรรณสันฐานคงอยู่เนี่ยเอามาดูสิ ผมวางไว้แถวนี้นะครับ ดูดิว่าความต้านทานเป็นเท่าไหร่ อันนี้ใช่ไหม16 10 12โอห์มอ้าวเป็นชิ้นๆจริงๆนะเนี่ย หรือว่าผมวัด ลองหาชิ้นสวยๆที่มันอยู่ใกล้ๆพื้นที่ตรงนี้ครับ ตรงโคนมัน ตรงเนี้ย50เอ๊ะ ลองอีกทีสิ ทำไมชิ้นอื่นไม่ได้ต่ำ เหมือนที่ผมคาดว่าชิ้นนี้ เอ้าพอแตกออกมาข้างในก็เป็น8-9โอห์มเอา ชิ้นไหนเมื่อกี้ที่มันไม่ขึ้น200โอห์มชิ้นนี้ เพราะว่าเมื่อเช็คแล้วเนี่ยไอ้คู่เขาอยู่ใกล้ๆกันมันก็ ต่ำกว่า10โอห์มหมดเลยครับ เดี๋ยวผมหยุดไว้แล้วผมหามาซิว่ามีชิ้นไหนที่มัน สูงกว่า100โอห์มอีกไหมครับ ครับ หลังจากค้นหาแล้วไม่มีชิ้นไหน <laughs> ที่ได้ มากกว่า100โอห์มเหมือนชิ้นนั้นครับประหลาดดี อาจจะเป็น ไม่ชัดนะครับ ว่าผมหยิบมาจากตรงไหนแต่ว่าพอผ่าตัดที่นั้นออกไปวัดเนี่ยมันก็ได้ต่ำกว่า100โอห์ม อันนี้คือถ่านที่ได้นะครับปกติแล้วจะได้4/5หรือ3/5หรือ3/4ถุงอะไรเงี้ยแต่ว่าคราวนี้ เห็นได้ชัดว่าได้ถ่านปริมาตรนะครับมากผมชั่งดูแล้วได้ 8.3 กิโลเดี๋ยวไปคำนวณเป็นเปอร์เซ็นต์ต่อน้ำหนักออกมาอีกทีนึงนะครับคลิปนี้เท่านี้นะครับสวัสดีครับ